สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองครับ วันนี้พบเจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ ลูกค้าครับวันนี้ผมจะขออนุญาตทำการรีวิวถ่ายคลิปรถยนต์ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Toyota Corona นะครับผม แล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับคุณลูกค้าเป็น Corona อ่า Exsior นะครับไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างจากท้ายโด่งค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับ คุณลูกค้าจดทะเบียน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ เอ หัวฉีดนะครับ พวงมาลัย power หนึ่งจุดหก นะฮะ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ ระบบเบรกได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะ และได้ ถุงลมนิรภัยว่า Airbag หนึ่งลูกฝั่งคนขับนะครับ ลูกค้าครับมาชมกันเลยนะครับ ผมจะรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ ดูกันให้ครบดูกันให้จบนะครับ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าท่านใดที่มองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หรือว่าท่านใดที่จะนำไปเป็นรถยนต์คันแรกเนี่ย ราคาเบาๆนะฮะคุณลูกค้าถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ป้ายแดงนะนะฮะผมกล้าพูดได้เลยว่าถูกกว่าราคามอเตอร์ไซค์นะครับอ่ะมาชมกันเลยครับคุณลูกค้านะฮะเริ่มต้นกันด้วยข้างหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับผม ตัวนี้มาพร้อมเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะฮะคุณลูกค้ารถบ้านแท้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะฮะคุณลูกค้าไมล์อยู่ที่ สองแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ รถได้สภาพมากๆนะครับคุณลูกค้าไม่เคยชนนะฮะรถได้ความเดิมๆนะฮะคุณลูกค้าสีเดิมโรงงานด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับ แล้วล้อก็คุณลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กของ Toyota แท้นะครับของเอ่อตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยสภาพดีทั้งสี่เส้นเลยนะครับคุณลูกค้าแน่นอนเลยยางเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งานได้อีกนะครับคุณลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับนะฮะใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรื่องช่วงล่างคุณลูกค้าไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเก็บงานนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ วิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายหายห่วงเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผมสวยๆเลยนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคุณลูกค้าแล้วราคาที่ผมจะลงนะฮะคุณลูกค้าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้เป็นราคาเบาๆนะฮะคุณลูกค้านี่เลยครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับด้านข้างขวานะครับแล้วด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับสปอยเลอร์รับกับกันชนล่างนะครับนี่เลยครับผมมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับคุณลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ ลำดับต่อมาครับมาชมบรรยากาศภายนอกนะครับฝั่งซ้ายครับ นี่เลยครับผมสวยงามมากนะฮะคุณลูกค้า ตรงกระจกหลังก็จะมีแผ่นไล่ฝ้าให้นะครับคุณลูกค้านะฮะที่เป็นเส้นๆอยู่ก็คือแผ่นไล่ฝ้านะครับผม นี่เลยครับผม สวยงามมากนะฮะคุณลูกค้า ถ้านำไปเปรียบเทียบกับราคาที่ผมจะลงขายเนี่ยมันถูกมากนะฮะคุณลูกค้าและคุณลูกค้าได้รถที่พร้อมใช้งานด้วยนะนะฮะ ไม่ต้องเอ่อซื้อไปเก็บงานนะครับ ซื้อไปคุณลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับ นี่เลย โอเคครับนี่คือบรรยากาศรอบคันนะครับทั้งภาย ภายนอกนะครับเราดูภายนอกกันก่อนนะครับบรรยากาศรอบนอกนะครับทั้งซ้ายและก็ขวาทั้งหน้าและก็หลังนะครับคุณลูกค้า นะฮะ ลำดับต่อไปครับ เรามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ นี่เลยครับ แผงประตูครับสวยๆครับฟิล์ม สามารถที่จะสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับขับขี่เวลากลางวันก็ไม่ร้อนนะครับขับขี่ตอนกลางคืนก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมระดับฟิล์มก็อยู่ที่ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมนะฮะ กระจกขึ้นลงครบนะครับกระจกมองข้างสามารถที่จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แผงคอนโซลด้านหน้าครับ สวยๆเลยครับคุณลูกค้าช่ององค์ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ นี่เลยครับผม มีจอ Android มาให้ด้วยนะครับสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับคุณลูกค้า เกียร์ออโต้สี่สปีดนะครับ นี่เลยครับเบรกมือใช้งานได้ครบปกตินะครับ นี่เลยนะครับ สวิตช์ไล่ฝ้านะครับผมสวิตช์ไฟฉุกเฉินไฟขอทางนะครับผม แอร์ก็มีสี่ระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูเบาะกันบ้างครับ เบาะหน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับผม โอเค มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังฝั่งซ้ายครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจกขึ้นลงครบนะครับ ภายในสวยสะอาดเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ผมก็ล้างอัดฉีดเสร็จก็ ขับมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับผม นะฮะมาดูกันว่ารถยนต์คันนี้จะอยู่กับผมโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองได้กี่วันนะครับ กับรถยนต์ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ และแน่นอนนะครับคุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่กว้างขวางนะครับผม ภายในห้องโดยสารนี้นั่งเหลือๆเลยนะครับ คนหน้าก็นั่งสบายนะครับคนหลังก็นั่งสบายนะครับ โอเค เรามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับ ตอนนี้เหงื่อผมเริ่มไหลแล้วฮะ <laughs> ยืนกลางแดดนะฮะคุณลูกค้า โอเค ชมประตูหน้าประตูขวานะครับ ฝั่งขวานะครับด้านหลัง นี่เลยนะครับ ภายในสวยๆนะครับคุณลูกค้านะครับไฟเนี่ยไฟเพดานเนี่ยผมปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งกลางคืนเนี่ยสว่างมากนะครับทั่วรถเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเคนี่ครับ ลำดับต่อไปครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่เลยครับผม สวิตช์กระจกเนี่ยสามารถที่จะควบคุมและ control ได้ที่สวิตช์ฝั่งคนขับตรงนี้ได้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะและเวลาที่คุณลูกค้าจะปรับกระจกมองข้างก็สามารถปรับตรงนี้เลยนะครับ L กับ R นะครับ L ก็คือซ้าย R ก็คือขวานะครับ แล้วก็ซ้ายขวาสูงต่ำนะครับคุณลูกค้านะฮะ ตรงพวงมาลัยก็จะมี แอร์แบ็กมาให้หนึ่งลูกนะครับคุณลูกค้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ อึ๊บ ดูกันให้ครบเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับผม ด้านหลังสวยๆนะครับคุณลูกค้า ฝาท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลยนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางมากนะครับ สามารถที่จะใส่ของได้เยอะนะครับ นี่ครับด้านหลังสวยๆนะครับผมมียางไหลให้นะครับยางไหลนี่ผมทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับลงแว็กให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแม่แรงให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังถือว่าสวยเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆด้วยนะครับ โอเค ลำดับต่อไปครับ ไปชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องกันมาครับ ตัวนี้จะมีกล้องหน้าและกล้องหลังให้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยนะครับ กล้องหลังนะครับ และก็กล้องหน้านะครับผมนะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับ ไปครับ ไปชมบรรยากาศ ภายในห้องเครื่องครับ เออนี่เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ เอ นะครับคุณลูกค้าเราชมฝากระโปรงกันต่อครับ ฝากระโปรงเนี่ยครับดูครับดูความสวยดูความสะอาดครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับเครื่องยนต์ สี่ เอ นะครับสิบหก วาล์ว อี เอฟ ไอ นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดด้วยนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งจุดหก นะครับตัวนี้เป็นตัวประหยัดเลยนะฮะ นี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับ เพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ดีนะครับล็อกบานเดียวมันก็ล็อกหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ขออนุญาตนั่งในรถสักครู่ครับร้อน <laughs> ไม่ไหว อ่ะโอเค ต่อครับต่อ เอ่อกระจก ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ที่ผมจับอยู่ก็จะเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมส่วน กระจกของของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ติดตั้งคู่กันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็ จะมีจอ Android ให้นะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะ เล่นผ่าน ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ฟังวิทยุก็ได้นะครับผม ครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ คุณลูกค้า ระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เอ่อพวงมาลัย power เบาสบายเลยนะครับ ขับง่ายนะครับ แล้วก็มาต่อที่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์นี่ขึ้นครบเลยนะครับผม เข็มน้ำมันใช้งานได้ครบปกตินะครับ ความเร็วใช้งานได้ครบปกติ ไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน กับอีก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ณ ปัจจุบันนี้นะครับนะฮะเข็มวัดรอบขึ้นครบปกตินะครับ แล้วก็อุณหภูมิในหม้อน้ำก็ขึ้นอยู่ครึ่งหนึ่งแค่นี้ปกตินะครับ แล้วคันนี้นะครับคุณลูกค้าผมจัดความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับคุณลูกค้านะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปให้แล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าคุณลูกค้าเอาไปนี่คุ้มเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ และผมก็จะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่ามันมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยครับ มากันเลย เครื่องบอกได้เลยว่าโอ้โหเหมือนรถใหม่เลยฮะ เครื่องเงียบกริบนะฮะ นี่ครับเสียงเครื่องตอนนี้ผมติดเครื่องไปแล้วนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ อึ๊บ โอเค ผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Corona Exsior รถยนต์ปี เก้าเจ็ด นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเบรก เอ บี เอส อ่า แอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกฝั่งคนขับนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน พร้อมที่จะให้คุณลูกค้านำไปโอนเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ แล้วก็พรบภาษีไม่ขาดนะครับ คุณลูกค้าสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ อยากจะมาทดลองดูก่อนก็ หรือว่าจะมาลองขับแบบว่าเป็นร้อยร้อยโลได้เลยนะครับ มาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับ แต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้ได้ด้วยนะครับ ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ และก็ที่สำคัญเนี่ยผมมี บริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาอกเอาใจคุณลูกค้าแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับคุณลูกค้า วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ คันนี้ผมขายแค่ <laughs> ผมผมลืมลืมแจ้งราคาแหมเกือบเกือบพลาดไปครับราคานะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับ แค่ ผมบอกเลยว่าคือรถพร้อมใช้งานนะนะฮะพร้อมใช้งานมากนะครับ แล้วรถได้เดิมๆนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เป็นรถบ้านแท้ที่ใช้งานมาน้อยเลยทีเดียวนะครับ ผมซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ คุณลูกค้าเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการเกษียณอายุราชการนะครับ ท่านไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เลยตัดสินใจขายออกมานะครับคันนี้เอาไปเลยครับคุณลูกค้าแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ กับรถยนต์สุดหรูในอดีตนะครับ Toyota Corona exsior นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท โทรก่อนได้ก่อนแน่นอนที่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า หรือว่าจะ add LINE ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ คุณลูกค้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ